ลิซ่า Blackpink โดดไปผับกลางทองหล่อดัง ล่าสุดได้มีคนเผยคลิปวิดีโอขณะที่มีสาวรายหนึ่ง ซึ่งมีหน้าตาละม้ายคล้ายกับสาวลิซ่าวง Blackpink กับเพื่อนซี้อย่างสาวเดียน่าฟลิปโป ได้ไปเที่ยวที่ผับชื่อดัง ย่านทองหล่อ อย่างอีชลอนแบงคอก ซึ่งผับแห่งนี้อยู่ที่ทองหล่อ ทาวเวอร์บีชั้น 3 โดยเป็นบาร์แอนด์ไนท์คลับ โดยวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันอาทิตย์ โดยมีบีเซตวารา นาที MC ฟาโล เป็นคนจัดเต็มความมันให้กับคืนนั้นนั่นเอง เรียกได้ว่าสนุกสุดเหวี่ยงอย่างสุดๆ โดยคลิปวิดีโอที่ออกมาสาวลิซ่าก็ดูเต้นอย่างสนุกสนานอย่างมากจริงๆ และดูมีความสุข รวมไปถึงชุดที่ใส่ในวันนี้ก็เป็นเสื้อกล้ามแหวกหลังยิ่งโชว์ความเซ็กซี่มากขึ้นจริงๆ เรียกได้ว่าตั้งแต่กลับมาไทย ก็ดูสนุกสนานมากขึ้นจริงๆค่ะ หลังจากที่ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณพ่อด้วยนาฬิกาจากแบรนด์หรู ซึ่งเป็นแบรนด์ของหนุ่มเฟเดริกอาร์โนที่มีข่าวลือว่ากำลังเดทกับสาวลิซ่าอยู่นั่นเอง ตอนนี้ก็มาให้เวลากับเพื่อนน่ารักซะจริงๆค่ะ แถมยังดูสนุกสุดมัน มั่นใจค่ะว่าสาวลิซ่าตอนนี้ไม่มีการ์ดคอยตามแล้ว อาจจะเป็นการบอกเป็นนัยแล้วว่าไม่ได้ต่อกับค่าย YG อย่างแน่นอน ก็ต้องรอดูกันว่าสาวลิซ่ามาเที่ยวพักผ่อนที่ไทยแบบนี้แล้ว หลังจากนี้น่าจะมีข่าวดีให้ทุกคนได้เห็นว่าสาวลิซ่าจะเซ็นสัญญากับค่ายไหนกันแน่ รอชมกันได้เลย มั่นใจค่ะว่าจะต้องเป็นที่เซอร์ไพรส์อย่างมากแน่นอน ยังไงก็จะ support สาวลิซ่าและลิสามโนบาลตลอดไปนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า